นิสสัน Teana J31 ครับ remap น้ำมัน 95 จูนใช้งานเน้นประหยัดไม่เค้น AF 12.7 สวย แรงม้าเดิมก่อนจูน 87 แรงม้านะครับ แรงม้าหลังจูน 105 แรงม้า กราฟ torque กราฟแรงม้ายกจากเดิมชัดเจน วิ่งดีกว่าเดิมแน่นอน run โหลดบน dyno test นะครับ ดูการต่อเกียร์ การเปลี่ยนเกียร์